ท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจียวิทยาปัญญานะครับได้กล่าวรายงานครับผมกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านคุมพลบรรเทาทุกข์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักและพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมที่รักทุกท่าน บุญซำฮะหรือบุญเดือนเจ็ด เป็นหนึ่งในงานประเพณีฮีตสิบสองคองสิบสี่ ขนบธรรมเนียมของชาวอีสาน ที่ได้มีการยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดกันมาช้านาน งานบุญซำฮะหรือชำระเกิดตามความเชื่อที่ว่าเมื่อถึงเดือนเจ็ดต้องทำบุญชำระจิตใจให้สะอาด และเพื่อปัดเป่ารังควานสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกจากหมู่บ้าน บางท้องถิ่นเรียกประเพณีนี้ว่าบุญเบิกบ้าน ซึ่งมีพิธีกรรมทั้งทางศาสนาพุทธและตามความเชื่อท้องถิ่น เพื่อขอความคุ้มครองให้พ้นจากภัยพิบัติและช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีไม่งามออกไป ให้ชุมชนเกิดความเป็นสิริมงคล สำหรับบุญซำฮะที่จังหวัดนครพนมจะมีงานที่ได้จัดขึ้นนี้จัดที่วัดโอกาสศรีบัวบาน ในปีนี้กำหนดจัดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด โดยเริ่มจากพระสงฆ์สวดทิศทั้งสี่ของเมือง เพราะถือตามคตินิยมว่าโลกนี้ในแต่ละทิศจะมีเทพยดารักษาเรียกว่าท้าวจตุโลกบาล ส่วนในช่วงบ่ายพราหมณ์จะทำพิธีสักการะบวงสรวง อัญเชิญเทวดามารับเครื่องสังเวยที่จัดเตรียมไว้ ผู้เข้าร่วมพิธีแต่งชุดขาว พร้อมนำเทียนขี้ผึ้งความยาวขนาดครอบศีรษะจากคอถึงสะดือและข้อมือถึงข้อศอก พร้อมเงินสี่ตำลึงหรือสิบหกบาท เมื่อเสร็จแล้วจะประกอบพิธีไหว้พระ สมาทานศีล อาราธนาพระปริตมงคล พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์แบบโบราณ จบแล้วมีการเทศน์ชำระ เพื่อขับส่งเสนียดจันไรออกจากเมือง อีกทั้งมีการนำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมไปตามที่ต่างๆภายในกำแพงเมือง เพื่อให้ความร่มเย็นเป็นสุขคืนกลับมา เทศบาลเมืองนครพนมจึงได้ร่วมมือกับทางประชาชนชาวคุ้มวัดต่างๆ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกันอนุรักษ์งานประเพณีบุญเดือนเจ็ด บัดนี้ได้ลานสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทและจุดธูปเทียนบูชาเทพารักษ์และขอเชิญพราหมณ์กล่าวบูชาเทวดาเพื่อรับเครื่องบวงสรวงต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ท่านผู้แทนท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านผู้แทนจากตำรวจภูธรจังหวัด ท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบก และพี่น้อง ชาวจังหวัดนครพนมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กับผม นายคุมพลบรรเทาทุกข์รองผู้ว่าการจังหวัดวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัด ให้มาทำหน้าที่เป็นประธาน การจัดงานประเพณีบุญเดือนเจ็ด บุญชำระเมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ในวันนี้ ผมได้รับทราบจากการรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ในครั้งนี้แล้ว ต้องขอขอบคุณและก็ขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงาน ที่เล็งเห็นความสำคัญของการ ทำบุญประเพณีบุญชำระเมืองนะครับ ในการจัดงานให้มีขึ้นในวันนี้ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าประเพณีบุญเดือนเจ็ดหรือบุญชำระเมืองเป็นงานประเพณีที่พี่น้องชาวอีสานจะต้องจัดจัดให้มีขึ้นในทุกปี มีจุดประสงค์ที่สำคัญก็เพื่อปัดรังควานขับไล่เสนียดจันไร ตลอดถึงเราภูตผีปีศาจ หรือสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน คำว่าชำระหรือชำระ ที่หมายถึงการล้างให้ใสสะอาดซึ่งในงานบุญนี้ นอกจากจะทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายแล้วยังต้องมีการทำพิธีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านและประชาชน ผมขอโอกาสนี้ขอบพระคุณคณะกรรมการจัดงาน และผู้ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดงาน และผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่าน ซึ่งทุกหมู่เหล่าถือว่าได้มีส่วนร่วมในการร่วมแรงร่วมใจทำงาน สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยของพวกเราให้คงอยู่ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานประเพณีบุญเดือนเจ็ด บุญชำระเมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอให้การจัดงานดำเนินการไปด้วยความรุ่ล่วงบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ทุกท่าน ที่มาร่วมงานจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทุกการขอขอบคุณครับ
ครับ